ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของ ระบบขับถ่ายนะครับ ซึ่งระบบขับถ่ายเนี่ยนะครับมีอยู่สามหัวข้อนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือ การกำจัดของเสียที่ไต นะครับผิวหนัง แล้วก็ลำไส้ใหญ่นะครับแต่ตัวที่ครูจะเน้นนะครับตัวที่ครูจะเน้นก็คือ อการกำจัดของเสียที่ ไตนะครับเป็นหลักนะ <coughs> ทีนี้ของเสียคืออะไร นะครับ ของเสีย ของเสีย ก็คือส่วนต่างๆนะครับส่วนเอ้ย ไม่ใช่ส่วนต่างๆส่วนเกินนะครับส่วนเกิน ต่างๆที่ร่างกายเราขับออกมานะครับที่มัน ได้จากกระบวนการเมตาบอลิซึม นะครับ หมายความว่าก็คือสิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการนะลูกนะคือสิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการ นะหรือ มันมีในร่างกายมากเกินไปนะครับมันก็ต้องขับออกมาเพื่อรักษาสมดุลต่างๆของร่างกายเราไว้นะครับ <coughs> ทีนี้ส่วนของ คำว่าเมตาบอลิซึมเนี่ย คืออะไรนะครับ เมตาบอลิซึม นะครับเมตาบอลิซึม ตรงนี้ นะครับก็คือ มันเป็นกระบวนการหนึ่งของร่างกายนะครับที่มันเกิดขึ้นในภายในเซลล์นะครับซึ่งจะมีอยู่สองรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งเราเรียกว่า anabolism นะครับ anabolism หรือ ถ้าแปลเป็นภาษาแบบบ้านๆก็คือ กระบวนการในการสร้าง นะครับสร้างสร้างพลังงาน ให้กับร่างกายนะครับ สอง นะครับ ก็คือ catabolism นะครับ catabolism ไอ catabolism เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ สลายพลังงานนะครับดังนั้น เมตาบอลิซึมมีอยู่สองแบบก็คือแบบสร้างกับแบบสลายนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยว เราค่อยไปว่ากันทีหลังนะครับ โอเค ตารางนี้ นะครับตารางนี้ ครูฝากนักเรียน จำบวก จด นะจำบวกจด นะก็คือตารางของเสียนะครับ ที่มันมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ นะครับมีอยู่สามตัวตัวที่หนึ่ง นะครับเขาเรียกว่าแอมโมเนีย ตัวที่สอง กรดยูริกแล้วก็ตัวที่สามยูเรีย นะครับ ในตารางก็จะมีแบ่งความเป็นพิษ นะครับสถานะ แล้วก็ สิ่งมีชีวิตที่มันมีสารเหล่านี้นะครับครูก็ได้แบ่งได้แยกให้แล้วมาดูแอมโมเนียนะครับ ถ้าพูดถึงแอมโมเนียนะครับความเป็นพิษสูงสถานะเป็น ก๊าซนะครับสถานะเป็นก๊าซนะอยู่ในพวกสัตว์ชั้นต่ำปลาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหล่านี้นะครับจะมีแอมโมเนีย สอง กรดยูริกนะครับถ้าพูดถึงความเป็นพิษนี่ค่อนข้างต่ำ นะครับสถานะเป็นของแข็งนะครับแล้วก็ไม่ละลายน้ำได้ด้วยนะครับไม่ละลายน้ำนะครับอยู่ในพวกสัตว์เลื้อยคลานแมลงนกนะครับสุดท้ายยูเรีย นะครับมีความเป็นพิษเป็นกลาง นะเป็นของเหลวเป็นของเหลวก็อยู่ในคนในสัตว์เลื้อยคลานไอสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับประมาณนี้ นะครับนี่คือตารางของเสีย นะครับที่ มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบอันนี้ครูก็เอามาเสริมให้พวกเรา นะครับมาเสริมให้พวกเรา นะ โอเคนี่คือ ของเสียแล้วก็กระบวนการเมตาบอลิซึม นะครับ ในการกำจัดของเสีย นะ ซึ่งต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงอวัยวะ นะครับที่มัน ใช้ในการ ขับถ่ายของเสียในรูปแบบของไตนะครับในรูปแบบของไตแน่นอนครับอันดับแรกเราต้องมีอะไรเอ่ย อ่ะเราต้องมีไตแน่นอน นะครับมีไตสองมี ท่อปัสสาวะไอ้ท่อไตท่อไตกับโทษทีลูก สามมีกระเพาะปัสสาวะแล้วก็สี่มี ท่อปัสสาวะ นะครับ เราก็มาแยกเป็นส่วนๆนะครับแบบคร่าวๆแบบเหมือนตอนเรียนประถมนะ ทีเนี้ย ไอ้เม็ดสีน้ำตาลเนี่ยเม็ดสีน้ำตาลตรงเนี้ยเขาเรียกว่าไตลักษณะคล้ายเม็ดถั่วแดงนะครับคล้ายเม็ดถั่วแดง นะซึ่งมีอยู่สองข้าง ซึ่งตำแหน่งของไตเนี่ยก็คืออยู่บริเวณด้านหลังของเรา นะครับ แล้วก็ต่อมา เป็นท่อสีเขียวตรงนี้ ให้เป็นสีเขียวนะ พวกเราจะได้เห็นชัดเจนนะครับ ท่อสีเขียวตรงนี้เรียกว่าท่อไต นะครับ ซึ่งท่อไตเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วน เดี๋ยวเราจะไปขยายในสไลด์ต่อๆไปนะครับแบ่งออกเป็นสี่ส่วน นะ ส่วนของไตเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วน นี่นะครับ นะท่อไตท่อไตก็คือตรงนี้สี่ส่วนแล้วเราจะไปดูว่าสี่ส่วนนี้มันมีอะไรบ้าง นะครับต่อไปกระเพาะปัสสาวะ <coughs> นะครับกระเพาะปัสสาวะก็คือตรงเนี้ยกระเปาะ เนี่ยลักษณะ ออกสีเทาๆสีขาวๆตรงเนี้ยคนระบายเป็นเขียวแล้ว นะครับแล้วก็ไปเป็นท่อปัสสาวะคือส่วนที่มันต่อมาจากกระเพาะปัสสาวะก็คือ ของเสียที่ไตทำการกำจัดออกมาเนี่ยก็จะมาเก็บอยู่ตรงเนี้ยนะครับพอมันเต็มแล้วก็ปวดฉี่แล้วก็ไปปัสสาวะออกนั่นเองบางทีฉี่ของเราก็มีสีแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าปริมาณน้ำหรือความเข้มข้นของสารในวันนั้นๆนะครับ โอเค เราไม่พูด ให้เสียเวลาเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปมันยาวพวกเราก็จะไม่ไม่อยากดูนะครับครูจะพยายามกระชับคลิป ให้มันสั้นนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ พวกเราก็ จะได้ดูแบบเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ อันดับแรก สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ ไต นะครับ อย่างที่บอกไตมีลักษณะ คล้ายเมล็ดถั่วแดง นะครับ มีสองข้าง ซึ่งทำหน้าที่ทั้งหมดตรงนี้เจ็ดข้อ นะครับเจ็ดข้อเนี่ย นะมีกำจัดของเสีย ดูดซึมและเก็บสารที่มีประโยชน์ รักษาสมดุลน้ำ รักษาสมดุลเกลือ รักษาสมดุลกรด ควบคุมความดันโลหิต แล้วก็ สร้างฮอร์โมนบางอย่างได้ด้วย นะครับ สร้างฮอร์โมนบางอย่างได้ด้วย นี่คือหน้าที่ของไต นะครับ พวกเราก็อ่านแล้วก็อาจจะทำสรุปเป็น mind mapping หรือ flowchart อะไรก็ได้นะครับ ตามที่พวกเราถนัดนะ โอเคครับ โครงสร้างของไตนะ โครงสร้างของไต ไตจะมีสองชั้นนะครับ ไตจะมีสองชั้นหรือว่าสองส่วน นะครับ ส่วนแรกนะครับ ส่วนแรก นะ เราเรียกว่าไตชั้นนอก นะส่วนแรกเราเรียกว่าไตชั้นนอก นะครับ ไตชั้นนอกจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ประกอบไปด้วยหน่วยไต นะครับ ประกอบไปด้วยหน่วยไต ซึ่ง ไตแต่ละข้างนะครับ จะมีหน่วยไตแต่ละข้างนะ แต่ละข้าง จะมีหน่วยไตประมาณหนึ่งล้านหน่วย นะครับ ประมาณหนึ่งล้านหน่วย ซึ่ง ไอ้หน่วยไตเนี่ยจะทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด นะครับ กรองของเสียออกจากเลือดเนี่ย เนฟรอนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ย นะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยว ไปขยายในสไลด์ต่อไปว่า เนฟรอนคืออะไร และลักษณะของเนฟรอนเป็นยังไง นะครับ นะก็คืออ่ะ ไตชั้นนอกนะครับ ไตชั้นนอกต่อไป นะครับ ไตชั้นในนะครับ ไตชั้นใน นะ ก็จะเป็นลักษณะของท่อรวมนะครับ จากหน่วยไต ซึ่งทำหน้าที่อะไรครับ นี่รับของเสียที่กรองแล้วจากหน่วยไต นำไปสู่ที่ไหนครับ ปัสสาวะ นะ ไปสู่กรวยไต หรือว่า พูดง่ายๆ ในบรรทัดนี้ก็คือ ไตชั้นในเนี่ยก็คือ เขาจะเป็น อะไรเอ่ย อ่า ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ตรงสีชมพูตรงนี้ชื่อ ตรงนี้เนี่ยเนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ชื่อ นะครับ ก็คือเขาจะเป็นส่วนของ ท่อที่จะนำของเสียที่มันผ่านการกรองเรียบร้อยเนี่ย ขับออกมานะครับ ขับออกมานอกร่างกายของเรานั่นเอง นะครับ อ่า นี่ นะครับ โอเค นะครับ ผ่านไป อ่ะโอเค เรามาดูตรงนี้ นะครับ ดูตรงนี้ ครูไปเร็วหน่อยนะครับ อ่ะอันดับแรกครับ เรามาดูหน่วยไตนะครับ หน่วยไตจะ ประกอบไปด้วย สาม ส่วน ใหญ่ๆนะครับ หน่วยไตหรือว่า nephron เนี่ย จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนใหญ่ ส่วนที่ หนึ่ง เขาเรียกว่า โกโมรูลัส นะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย เอ่อ เขียนถูกไหมเนี่ย กู เมอ ลู ลัสนะ โกโมรูลัส นะครับ อันที่สอง ตรงนี้ นะครับ อันที่สองตรงนี้ เราเรียกว่า โบ แมน แคป แคปซูลอ่ะ เอาให้อ่านออกแล้วกัน นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้าย ตรงนี้ ท่อของหน่วยไตก็คือ มันเป็น ศัพท์ ค่อนข้างเป็นศัพท์ทับนะครับลูก อันนี้ก็คือ renal tubule นะครับ renal tubule หรือว่า renal tubule นะครับ นี่คือลักษณะของหน่วยไต นะครับ จะมีอยู่สามส่วน มา ดูรูป รูปนี้ค่อนข้างยังไม่ชัดเจนนะครับ อ่ะตรงนี้นิดนึง นี่ นี่คือไต ถูกไหมนี่คือไต ฟืบ นี่คือไต เนี่ย ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เราหยิบออกมาจากตรงนี้เรามาขยาย มันจะกลายเป็นรูปนี้ เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นรูปนี้นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้รูปนี้ทั้งหมดเลย นี่คือส่วนที่เราจะเรียน นี่ครับ เนี่ย นี่คือส่วนที่เราต้องเรียน แล้วก็ศึกษามัน นะครับ มันก็แบ่งเป็นอะไรเนี่ย เนี่ย ตรงนี้มีมีโบแมนแคปซูล ตรงนี้ ตรงนี้มีโกโมรูลัส แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น renal tubule ต่างๆนะครับ เอ่อ อ่ะ วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน นะ เดี๋ยว ใน คลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปครูจะมาพูดถึงว่าโบแมนแคปซูลคืออะไร โกลเมอรูลัสคืออะไร แล้วก็ ส่วนต่างๆเหล่านี้ มันทำ หน้าที่อะไร นะครับ มันทำหน้าที่อะไร นะครูจะแบ่งออกเป็น สองคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไปพอแล้วพวกเราดูก็จะได้ กระชับหน่อยอ่ะก็ฝากพวกเรานะครับ ในการเรียนออนไลน์ก็ อ่ะปรับตัวนะครับ สถานการณ์อย่างนี้เราต้องอยู่ไปกับมันอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ อีกสักพักใหญ่ๆ ก็ฝากพวกเราดูแลตัวเองดีๆนะครับ ไม่ไปไหนในพื้นที่สุ่มเสี่ยง นะ เพราะว่าถ้าเป็นมาแล้วมันก็อันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ คลิปนี้นะครับครูจะแคป ไม่แคปนะครับครูจะ ให้เป็นคลิปไปนะครับ แล้วพวกเราไปเปิดดูนะครับ แล้วก็ ส่วนไหนที่พวกเราอยากบันทึกลงสมุดนะครับ พวกเราก็บันทึก นะเดี๋ยวเปิดเทอมมา เราก็จะมาว่ากันอีกที เปิดเทอมในที่นี้หมายถึง onsite ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะ onsite ได้ นะครับ onsite ก็คือการที่มาเรียนที่โรงเรียน นะครับ ก็ฝากพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ ตัวครูเองก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ในคลิปอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ก็ตามสภาพแวดล้อมบริบทที่ครูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ คิดถึงพวกเรานะครับ ฝากพวกเราดูแลตัวเองดีๆนะหวังว่าเราจะได้กลับมาเจอกันในห้อง ได้กลับมาเจอกันที่โรงเรียนในเร็ววันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้